เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวไหมครับว่า อะไรกันนะ ที่ผลักดันให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ลุกขึ้นมาท้าทายระยะทางที่ไกลถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร วันนี้เราจะมาถอดรหัสการเดินทางสู่การเป็นนักวิ่งมาราธอนกันครับ ตั้งแต่ก้าวแรกสุดไปจนถึงวินาทีที่ข้ามเส้นชัย และที่สำคัญคือการดูแลตัวเองหลังจากนั้น เพื่อให้การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่นี้ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฟังดูอาจจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่สำหรับหลาย ๆ คนแล้วเนี่ย มันคือระยะทางที่เปลี่ยนชีวิตเลยนะ เป็นบทพิสูจน์ขีดจำกัดของทั้งร่างกายและจิตใจ ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ให้กลายเป็นนักวิ่งมาราธอน และคำถามคือจะไปให้ถึงระยะทางไกลขนาดนั้นได้ยังไง เอาจริงนะครับคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องวิ่งเร็วแค่ไหน แต่มันอยู่ที่การเตรียมตัวที่ถูกต้องในทุกๆ ด้านต่างหากแหละครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย และนี่ก็คือแผนที่การเดินทางของเราครับ เราจะมาดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ เลย ที่จะพาเราจากจุดเริ่มต้น ไปจนถึงเส้นชัยของการเป็นนักวิ่งมาราธอน เราจะค่อยๆ ผ่านไปทีละด่าน เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างแข็งแกร่งและปลอดภัยที่สุดครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มซ้อมวิ่งกันจริงๆ เนี่ย เราต้องมาเริ่มกันที่ใจกันก่อนเลยครับ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามาราธอนจริง ๆ แล้วมันคืออะไร เพราะนี่คือรากฐานสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดัน ให้เราก้าวต่อไปได้ แม้ในวันที่รู้สึกท้อครับ เรื่องมันเริ่มมาจากตำนานเลยนะครับ ทหารกรีกคนหนึ่งชื่อฟิดิปิซิสเขาวิ่งแบบไม่หยุดเลยนะ จากสนามรบที่มาราธอนกลับมาที่กรุงเอเธนส์เพื่อจะไปบอกข่าวดีว่ารบชนะแล้ว และพอไปถึงเขาก็ล้มลงขาดใจตายตรงนั้นเลย โอ้โห คือจิตวิญญาณแห่งความทุ่มเทของเขาเนี่ยแหละครับ ที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับการวิ่งมาราธอนในทุกวันนี้ ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยนะครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่ามาราธอนเนี่ยมันเหมือนเป็นยอดเขาสูงสุดของการวิ่งเลย คือไม่มีใครหรอกครับที่อยู่ดีๆ จะลุกขึ้นมาวิ่ง สี่สิบสอง โลได้เลย ส่วนใหญ่นะเขาก็จะเริ่มจาก fun run สนุกสนุกก่อน พอเริ่มติดใจก็ขยับไปฮาฟมาราธอน และสุดท้ายถึงจะตัดสินใจว่า เอาละจะไป full มาราธอน มันคือการค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับ เป็นเป้าหมายที่ใครๆก็ไปถึงได้ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้กันแล้ว ต้องบอกเลยว่าชัยชนะของนักวิ่งมาราธอนเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินกันในวันแข่งนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นเดือนๆก่อนหน้านั้นเลยต่างหากด้วยหยาดเหงื่อและวินัยล้วนๆ และนี่ก็คือ สาม เสาหลักที่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ มันเหมือนเป็นฐานรากเลยนะ ที่จะทำให้การเตรียมตัวของเรา มันแข็งแรงสมบูรณ์แบบที่สุด เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลยนะครับ เรื่องแรกเลยคือแผนการซ้อม หัวใจของมันง่ายมากครับ คือความสม่ำเสมอและการค่อยเป็นค่อยไป เราต้องให้เวลาร่างกายได้ปรับตัว การค่อยๆ เพิ่มระยะวิ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยกฎเหล็กเลยคือไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ครับทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย ที่จะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ แล้วก็ป้องกันอาการที่เรียกว่า burnout หรือหมดไฟไปซะก่อนไงครับ ตารางซ้อมที่ชัดเจนก็เหมือนเข็มทิศนำทางเราไปสู่เส้นชัยนั่นเอง มาถึงเรื่องอุปกรณ์ ถ้ามีของแค่ชิ้นเดียวที่ต้องยอมลงทุนแบบจริง ๆ จังๆเลยนะ ผมบอกเลยว่าคือรองเท้าวิ่งครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นสวยๆเลยนะ แต่มันคือเพื่อนคู่ใจที่จะปกป้องร่างกายเรา ลองนึกภาพตามนะครับ ตลอด สี่สิบสอง กิโลเมตรเนี่ย เท้าเราต้องรับแรงกระแทกเป็นแสนแสนๆครั้งเลยนะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเลือกรองเท้าแบบไหน อ่ะ มีวิธีง่ายๆ ให้ไปลองทำกันที่บ้านเลยครับ เรียกว่า wet test แค่เอาเท้าจุ่มน้ำแล้วก็ไปเหยียบบนกระดาษเปล่าๆ รอยเท้าที่ปรากฏขึ้นมานั่นแหละครับ จะบอกเราได้เลยว่าเรามีอุ้งเท้าแบบไหน ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละสำคัญมากๆในการเลือกรองเท้าให้เหมาะกับเราที่สุด ดูตารางนี้แล้วน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ คือรองเท้าวิ่งเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการวิ่งจริง ๆ ทั้งความยืดหยุ่น ระบบการกระแทก ความมั่นคง ซึ่งรองเท้าผ้าใบธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้ไม่ได้เลยครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการลงทุนกับรองเท้าวิ่งดีๆ สักคู่ มันถึงคุ้มค่าเสมอ และนี่คือเสาหลักต้นสุดท้ายครับสำคัญไม่แพ้กันเลย ลองคิดแบบนี้นะครับ ถ้าการซ้อมวิ่งคือการเหยียบคันเร่งใช้พลังงาน อาหารก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไป ส่วนการพักผ่อนนั่นแหละครับ มันคืออู่ซ่อมชั้นดีเลยนะ ที่ร่างกายจะได้ฟื้นฟูตัวเอง สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการนอนให้พอเนี่ยสำคัญพอๆกับการออกไปวิ่งเลยนะครับ เอาละครับ ในที่สุด วันนั้นก็มาถึง วันแข่งจริง ผมเข้าใจเลยว่ามันต้องมีตื่นเต้นกันบ้างแหละ แต่เชื่อเถอะครับว่าการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยจะเปลี่ยนความกังวลใจให้กลายเป็นความมั่นใจได้ มาดูกันเลยว่ามีอะไรที่เราต้องเช็คบ้าง คืนก่อนแข่ง เราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เช้าวันแข่งเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมาวิ่งวุ่นหาของ จะได้มีสมาธิอยู่กับการวิ่งอย่างเดียวพอ ทั้งเรื่องกิน เรื่องของ จัดชุด เตรียมบิบ ชาร์จแบตให้เต็ม ทุกอย่างต้องพร้อม นี่คือชุดเกราะออกรบของเราในวันแข่งครับ และมีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่นักวิ่งทุกคนจำขึ้นใจเลยก็คือ อย่าลองของใหม่ในวันแข่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าเจล ทุกอย่างควรจะเป็นของที่เราเคยใช้ซ้อมมาแล้วจนชินนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย อย่าลืมติดเบอร์วิ่งหรือบิบไปด้วยล่ะ พอเข้าเส้นชัยปุ๊บ การมีของพวกนี้รออยู่ในกระเป๋าที่ฝากไว้นะครับ มันคือการให้รางวัลตัวเองที่ดีที่สุดเลยนะ การได้เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแห้งๆ ใส่รองเท้าแตะสบายๆ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ฟินสุดๆ แล้วครับหลังวิ่งจบ หลายคนอาจจะคิดว่าพอข้ามเส้นชัยปุ๊บ ทุกอย่างจบ ภารกิจสำเร็จ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ มันมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น นั่นก็คือการฟื้นฟูร่างกายของเรา ให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้ง ประโยคนี้มันจริงมาก ๆ เลยครับ มาราธอนไม่ได้จบที่เส้นชัย แต่จะจบลงเมื่อเราได้ให้เวลาร่างกายและจิตใจฟื้นตัวอย่างเต็มที่ คือการเข้าเส้นชัยมันคือความสำเร็จที่เห็นตรงหน้า แต่การฟื้นฟูร่างกายให้ดีเนี่ย คือการลงทุนเพื่อความสำเร็จในระยะยาว เพื่อให้เรากลับมาวิ่งได้อีกครั้งอย่างแข็งแรง แล้วชั่วโมงแรก ๆ หลังเข้าเส้นชัยเนี่ยควรทำอะไรบ้าง มาดูกันครับ หนึ่ง. อย่าหยุดทันที ให้เดินต่อเบาๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาที สอง. ค่อยๆ จิบน้ำกับเกลือแร่ สาม. นี่สำคัญมาก พยายามหาอะไรกินที่มีทั้งคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนภายใน หกสิบ นาทีแรกให้ได้ เพราะมันคือนาทีทองของการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเลย สี่. ยืดเหยียดเบาๆ นะครับ และสุดท้าย คืนนั้นต้องนอนให้เต็มอิ่ม เพื่อให้ร่างกายได้ฮิวตัวเองอย่างเต็มที่ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วครับ เป้าหมายสูงสุดของการวิ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การจบมาราธอนครั้งแรกให้ได้นะ แต่มันคือการที่เราสามารถวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆ ตลอดชีวิต อย่างมีความสุข และที่สำคัญคือไม่เจ็บครับ Runner's knee หรืออาการเจ็บเข่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญที่นักวิ่งหลายคนมักจะได้เจอ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากร่างกายเราครับ ว่า เฮ้ กล้ามเนื้อรอบๆ เข่าอาจจะยังไม่แข็งแรงพอนะ หรือใจร้อนไปหรือเปล่า เพิ่มระยะซ้อมเร็วเกินไปนะ อะไรแบบนี้ แต่ข่าวดีก็คือเราป้องกันมันได้ครับ การสร้างกล้ามเนื้อต้นขากับสะโพกให้แข็งแรง การเลือกรองเท้าที่เหมาะกับเราจริง ๆ และการมีวินัยในการวอร์มอัพคูลดาวน์ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นเกราะชั้นดีเลยครับ ที่จะช่วยให้เราวิ่งได้อย่างมีความสุขไปอีกนานเท่านาน สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้เสมอครับว่า การพิชิตมาราธอนได้เนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เป็นการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เฮ้ย เราทำอะไรได้มากกว่าที่เราเคยคิดเยอะเลยคำถามก็คือ เมื่อผ่านเส้นชัยแรกไปแล้ว เส้นชัยต่อไปในชีวิตคืออะไร ขอให้ทุกคนสนุกกับการเดินทางบนเส้นทางสายนี้ครับ